เปิดไทม์ไลน์ดีเจโกจากกล้องวงจรปิดโรงแรมอย่างละเอียดก่อนดับ หลังจากมีข่าวการเสียชีวิตของดีเจตรินเรืองกิจรัตนกุลหรือดีเจโกดีเจชื่อดังแห่งคลื่น หนึ่งร้อยหกจุดห้า กรีนเวฟซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เร่งหาหลักฐานในการเสียชีวิตครั้งนี้อย่างเร่งด่วน ความคืบหน้าในการสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานของตำรวจสน.ทองหล่อ พบว่ากล้องวงจรปิดภายในโรงแรมบันทึกภาพดีเจโกเข้าพักที่โรงแรมเวลา สิบนาฬิกาสามสิบหกนาที ของวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าห้อง สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที หลังจากเข้าห้องพักดีเจโกออกจากห้องรอบที่หนึ่งเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีห้าสิบห้าวินาทีเดินไปที่บันไดหนีไฟ ออกจากห้องรอบที่สองเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีสี่สิบวินาทีกลับเข้าห้อง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีสิบหกวินาที ออกจากห้องรอบที่สามเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทียี่สิบเจ็ดวินาทีเดินไปทางบันไดหนีไฟกลับเข้าห้องเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทียี่สิบสี่วินาที ออกจากห้องรอบที่สี่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีสี่สิบวินาทีกลับจากชั้น สิบห้า เข้าห้องเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที และออกจากห้องรอบที่ห้าเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาทีเก้าวินาที ส่วนพยานหลักฐานบนชั้น สิบห้า ดาดฟ้าของโรงแรมพบโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องบุหรี่ไฟแช็ก คีย์การ์ดห้องและชุดคลุมอาบน้ำเปื้อนเลือดข้อสงสัยของตำรวจพบเสื้อคลุมอาบน้ำเปื้อนเลือดทำให้ตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่า ห่วงเวลาที่เข้าออกห้องพักบริเวณข้อมือซ้ายมีผ้าพันไว้และจากการเข้าตรวจสอบภายในห้องพักของดีเจโก พบมีดขนาดเล็กหนึ่งเล่มเปื้อนเลือดเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วนำไปตรวจสอบ